คุณสามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับว่าทุกคนผ่านด่านนี้ภายในกี่นาทีนะครับผมสามารถมีส่วนร่วมคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผมเอาละพวกนายวันนี้เรามีภารกิจอันยิ่งใหญ่มาแล้วนั่นก็คือส่งของบนทางรถไฟนั่นเองนะครับผมเอาเลยครับก่อนอื่นก็ต้องกลับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้มาอยู่กับผมนายซีโซอีกแล้วนะครับผมวันนี้อยู่ใน map เดิมครับผม map รถไฟส่งของนะครับผม หลังจากที่กระแสตอบรับดีนะครับผมยอดไลค์ถึง50ไลค์นะครับผมก็เลยมาทำ part 2ให้นะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมกันเลยครับผม Oh my god เรากลับมาอยู่มุมเดิมสถิติเรายังไม่มีไม่ติดเลยเอ้ยนี่ไงเหรียญลำดับหนึ่งคือผมมี 41,000 เหรียญนะครับผมชนะหนึ่งก็คือผมตอนนี้อยู่ในเซิร์ฟนี้ก็คือผมอยู่อันดับหนึ่งเอ้าคู่แข่งเหรอ นายจะเป็นคู่แข่งกับเราเหรอระเบิดรถใส่เลยระเบิดดิ ไม่ระเบิดวะ มันจะทำให้มันระเบิดสักหน่อย ไอเราต่อให้นายไปก่อนเลยโอเคภารกิจอันใหญ่หลวงเราได้เริ่มขึ้นอีกครั้งหนึ่งเรากดอ๋อนี่โอเคเรากดไปเรื่อยๆคู่แข่งเราอยู่ข้างหน้าตอนนี้เราต้องชนเขา <laughs> ว่าเราเล่นไปรอบที่แล้วเรารู้ด่านแล้วใช่ไหมอันนี้เราต้องชนเขาขจัดขัดขวางเพื่อเราจะได้อยู่อันดับสูงสุดของเซิร์ฟเวอร์โอ้โหแล้วปีกผมไปแล้ว โรบอกก็เหมือนเดิมนะทุกคนถ้าอยากให้เล่นแบบอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผมด้านล่างคลิปเลยนะครับผมเร็วต่ำไม่เป็นไรเราต้องเก็บ boost ไว้ก่อน ว่าตรงนี้มีโจร พวกโจรหน้าโง่ ไม่ได้แดกกูหลอกดูดิห่างกันแบบ โคตรห่างอะตามมาตามมาไอ้หนุ่ม เอาต่อให้นายเลย ของเราไม่เยอะนายขโมยของเราไม่ได้หรอก ปึ๊บ นี่ก็เบรกครับ ปึ๊บใส่ของไปโอเคเฮ้ยเอาอยู่ขึ้นมาอยู่ขึ้นมาโอเคเดี๋ยวไอพาไปด้วยเอา ขึ้นดี เดี๋ยวไอปั๊บ <laughs> เฮ้ยเขายังเบรกให้ว่ะคนด้านหลังมาขึ้นไปพร้อมกันสองคันเลย <laughs> เรียบร้อยสถานไอ้มุมม่วง ตรงนี้เราต้องเบาไปก่อน ตรงนี้ก็เหยียบเลยครับเพราะว่ามันมีที่ค้ำอยู่ไม่ร่วงแน่นอน นี่ข้างหน้าเนี่ยต้องเบรก ปุ่มตะปั๊มมาแล้ว ปึ๊บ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 ไอ้ตรงนี้ก็ยากพอสมควรนะผมบอกเลยนะ ว่ามันก็ยากดู บางคนก็จะยิงลงมาเลย ปึ๊บเก็บกล่องไว้ด้วยลูกค้ารอนานแล้วลูกค้าน่าจะหิวโอ้ยเหี้ย เกือบแล้วกู ลูกค้าน่าจะหิวบอกหิวไม่ไหวแล้วคนส่งยังไม่มาเดี๋ยว ไม่ให้ดาวเลยนะทุกคนเดี๋ยวเราต้องรีบหน่อยแล้วกัน ตอนนี้ อุ้ยตรงนี้เราเกือบพุ่งไปแล้วเมื่อกี้เราต้องรอก่อน รอให้มันกลับมาโอเคเมื่อกี้นึกว่ามันแบบกลับด้านแบบนั้นนะ ดึงเบรกมือเรียบร้อย อุ้ยตายแมลงอยู่ข้างล่างเหรอ นายกำลังขึ้นมาสิอย่าตายนั่นล่ะ เราตรงนี้เราต้อง power เอ้า เราเสียแน่นอนด่านนี้ทุกคน เชื่อใจผม ตรงนี้เราเบาๆจ้ะ เราไม่ค่อยซีนะจ๊ะ วันนี้เราก็เร่งมาเลยจ้ะ เบรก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  ปึ๊บโอเค เขาบอกให้เข้าไปใกล้ๆนะทุกคน ใกล้พอยังจ๊ะ โอเค เราเข้ามาใกล้สุดๆอะ ตรงนี้คือเราต้องเบรกด้วยนะเบรกเลยลงไปเราเบรกเลย เบรกเบรกเบรก เก็บของพอดี ส่งของแบบรวดเร็วลูกค้าให้5 ดาว จราจรติดขัดเหรอ ไปเจอพี่หนู ตามตูดมาเลย พี่จะชนเองอ่ะเองตกพี่ก็ตกอ่ะเบรกเบรกเบรกใจเย็น เองตกพี่ก็ตกอ่ะน้องขับรถคันข้างหน้าดูลายเขาบอกว่าให้ดูลายรถคันข้างหน้าเบรกนี่มันชอบเบรกเวลาลงเนินปะ พวกนี้นี่ ไอเบรกก็ไม่มีนะเนี่ย เดี๋ยว โดนจับนะ ทำไมกูมาฝั่งนี้วะอ๋อตกใจหมดเดี๋ยวเราต้องเบาๆนะตอนนี้เราเสียเวลากับด่านที่แล้วมามากแล้วเราต้องเบาๆเบาๆเราต้องไฟแดงนะต้องรอนะทุกคนให้มันเป็นไฟเขียวนะจ๊ะ เขียวเขียวเขียวโอเคเราไปได้ ปุ๊บหยุดเอ้าโรบอก ไฟเขียวรอพี่ก่อนลูก เอาร้อนมาจากไหนวะเอ้า รออยู่ฟ้าโอ้โห มา ไม่ได้แดกพี่หรอกป้ายตัวใหญ่ขนาดนี้นะน้องเมื่อกี้พี่แค่ไม่ได้มอง ทาง <laughs> ตรงนี้มีอะไรหรือเปล่ามีอะไรหรือเปล่า โอ้ทางหายด่านนี้ไม่ได้กินฉันหรอก เราแค่หลับตาแล้วก็ไปเลย หลับตาขับนะทุกคน แต่ไม่ได้มองเลยไม่ได้มองจริงๆ เห็นปะ เห็นปะ ดูก่อนมีทางขู่ขาอีกไหมสัตว์ โดนเรียบร้อยเลยนะเนี่ยโอ้ยจะถึงแล้วจะถึงแล้วรอพี่ก่อนลูก อ๋อใช้บูธของคุณที่นี่ บูธเรามาเต็มอยู่แล้ว ดูว่าเราจะขึ้นได้ไหม มุดอีกโอเคขึ้นได้ very good ตรงนี้อย่าตกอย่าตกอย่าตก เด็ดขาด ไปโอเคไปได้เว้ย ลูกค้ารอแล้วครับตอนนี้กำลังถึงจุดคัดแยกของ ฮัลโหลครับ ลูกค้าครับรอแป๊บนึงนะครับใกล้แล้วครับผมถึงจุดคัดแยกของแล้วนะครับผมโอเคเมื่อกี้ลูกค้าโทรมาถามว่าไหนแล้วหิวข้าว หิวข้าว ตรงนี้เราจำได้ไหมนะว่าเป็นยังไง ปล่อย W ครับปล่อยมือจากเมาส์ปล่อยจากทุกอย่างรอกดตัว S อย่างเดียวทุกคนดูสูตรนะ1 2 3กดตัว S กดเลย ปุ๊บกดค้างไว้ ตรงนี้เกียบนิดนึงติดไอพ่นหน่อย นะ เราพลาดไงเมื่อกี้รอ20แล้วไอพ่นเต็มที่ลูก โอเคตรงนี้เบรกนิดนึง ปึ๊บเบรกนะ แต่นี้ไม่โจรนะระวังนะเดี๋ยวรอบูทก่อนรอบูทใจเย็นๆโจรไอโจรไอโจรไอโจร โจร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  ตึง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 ตรงนี้ต้องใส่เพลงด้วยนะเพลงแบบซาวตื่นเต้นตื่นเต้นหน่อย โลบอกกินนิดเดียวเองเมื่อกี้ ตามจริงโจรมันก็ตามไม่ทันเมื่อกี้เราตกตรงไหนนะ นี่เราตกตรงนี้เมื่อกี้ เห็นป่ะมันแยกทางแล้วมันตามเราไม่ทัน ปุ๊บ ส่งของคัดแยกกล่องเดียว very good โอเคเราไปต่อเรากำลังรับของให้ลูกค้าอยู่ให้รับของอยู่ ถ้าจะไม่ผิดก็ไม่ยากเท่าไหร่นี่นาแต่มันใช้เวลานิดหน่อยเนี่ยตรงนี้นี่ หมาไอ้ตรงนี้ใช่ไหมเมื่อกี้ที่เราไม่ได้มองทางมัวแต่มองตรงนี้เนี่ย ทางลงตรงนี้เนี่ย ก็ไม่ได้ดูความเร็วตัวเองเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บปั๊บปุ๊บปิ๊บโอเคอีกนิดนึง ปึ๊บปึ๊บโอ้โหแล้วดูทางเนี่ยมันทำมาเพื่ออะไรวะลดความเร็วเหรอ ไปต่อโอ้โหแล้วกูมาเจอทางนี้อีกแล้ว ชอบเลยจะตกจะตกใจเย็นลูก ทางแบบนี้ไม่ค่อยชอบเลย เราก็ดันรางเลยสิจ้า มาเจอแบบนี้เราดันรางเลยโอเคน่าจะได้อยู่แหละ ค่อยดันรางขึ้นไปนะทุกคน อู้เห็นแนวทางแล้วเห็นบ้านมีคนติดลำอยู่ตรงนู้น ตรงนี้ไปแล้วเขาไปตีตรงนู้นเดี๋ยวนะ ต้องรอให้รถไฟเขาหายก่อนหรือเปล่าวะ ไม่ก็แล้วกูจะไปชนรถไฟเขาหรือเปล่าเนี่ย เออว่ะถ้ากูไม่มองนี่คือกูเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาอยู่ตรงนั้น นี่เราก็ต้องเทอร์โบเต็มร้อยนะทุกคน กดเลย กดให้หมด เพราะว่ามันทางขึ้นมันชัน เบรกเบรก โอเค มันเป็นสูตรเห็นว่าส่งของแบบฉบับรวดเร็วอ่ะนี่ลูกค้าค่อยพอใจเว้ย เชื่อผมไอ้นั่นมันถอยไปทำไมวะนั่นแล้วคุณถอยไปทำไม มันถอยไปทางนี้ เรามาเจอทางขาวดำแล้วอ่ะทุกคนออกตัวรอ1 2 3 4 5โอเค ความเร็วประมาณ20ค่อยติดเทอร์โบได้ รอดหรือเปล่าวะคอนี้ รอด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  อุ้ยเรารอดว่ะ ตายแค่รอบเดียวป่ะเมื่อกี้ ได้อยู่ด่านนี้ยากเลยตรงนี้ต้องเบาๆนะไม่งั้นหล่นนะครับ ตรงนี้ต้องไปแรงๆไม่งั้นหงายท้อง ปึ๊บ โอเคอันนี้ต้องเบาๆเลยเบาๆเลย ตรงนี้เราต้องเบาๆเลย เดี๋ยวเรียบร้อยโอ้โหกดเลี้ยวเฉยเมื่อกี้ โอเคจอดสุดตรงนี้ต้อง ไปไหนอ่ะขึ้นไปข้างบนแล้วก็นี่ ต้องแรงต้องแรงตรงนี้ต้องแรง ต้องแรง เอ้า กูมาถูกแล้ว โรบอก เย็นดังน้ำ แล้วก็ลงไปเลย ปึ๊บตรงนี้ไม่มีอะไร ตรงนี้ไม่มีอะไร ตรงนี้ต้องเร่งให้สุด อ๊บ โอเค และแล้วเราก็มาถึงฝั่งฝันนะทุกคนก็เหมือนเดิมนะเนี่ยฉันมีตังค์อยู่ 80,000 นะอันดับ1เหรียญชนะ2นะจ๊ะส่งพัสดุ64เวลาที่ดีที่สุดคือ 37.2.576 วินาทีเป็นเวลาบอร์ดก็คือเวลาทองคือ20นาทีเอ้ยยังมาไงวะเวลาเพชร14นาที ผมคือเวลาแบบมาตรฐานเลยอ่ะโอเคทุกคนสำหรับ EP นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเช่นเคยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสามารถคอมเมนต์พูดคุยด้านล่างได้เลยนะครับไว้เจอกันใหม่ปีหน้าครับบ๊ายบาย ก็คุณสามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับว่าทุกคนผ่านด่านนี้ไปในกี่นาทีนะครับผมสามารถมีส่วนร่วมคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผม